สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ค่อนข้างที่อากาศอบอ้าวเป็นพิเศษ เราก็เลยมานั่งริมต้นไม้นี่ก่อน ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ เจดีย์ทรงระฆังเนาะที่เขาเรียกว่าทรงระฆังทั้ง4ด้านเลย ซึ่งก็จะอยู่บริเวณทางเข้าด้านหน้าของพระสถูปใช่ไหม ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ทางซ้ายและขวาของเรานี่ก็คือเป็น แม่น้ำบางปะกง เห็นไหมแล้วก็ริมแม่น้ำก็จะมีต้นป่ากงกลางมีต้นจากเต็มไปหมดเลยโอ้ เนาะ แต่วันนี้ที่เรามาก็ถือว่าคนเข้ามาในสถานที่น้อยไปหน่อย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ปากน้ำโจโลกัน ปากน้ำโจโลนี่เราก็ไปทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำโจ้โล้ คลองท่าลาด ตำบลปากน้ำนะครับ พอประวัติคร่าวๆนะครับ หลังจากที่พระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ ท่านตีฝ่าวงล้อมของพม่า แล้วออกจากกรุงศรีนะครับ ก็ได้เดินทัพผ่านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และสุดท้ายนะครับ ก็มาปะทะกับ พม่านะฮะ บริเวณปากน้ำโจ้โล้แห่งนี้จนได้รับชัยชนะ นะครับ พระองค์ก็ได้พักทัพอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับ และทรงตัดให้สร้างนะฮะพระเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ นะครับ แต่บริเวณดังกล่าวนะครับ แห่งนี้ก็ได้ถูกกระแสน้ำกัดเซาะ พังทลายตามกาลเวลานะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2491 ต่อมามีการก่อสร้างนะฮะพระสถูปเจดีย์ขึ้นมาใหม่ณที่เดิม นะครับ จน ที่เราเห็นในปัจจุบันแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับสามารถเดินทางมา สักการะ หรือมาพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์นะครับริมแม่น้ำบางปะกงแห่งนี้ได้ด้วยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับ ผมเองนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวด้วยกันต่อนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ